ครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ผมพามาดูเจ้ากระบะสี่คูณสี่เกียร์ manual นะครับสี่ประตูยกสูงเกียร์ manual ปี ยี่สิบ นะฮะได้เป็นตัว E-Plus นะครับผมตัวรองท็อปนะคันนี้ สี่คูณสี่ diff lock สภาพสวยกริบนะฮะต้องบอกเลยว่าสภาพรถแรกเข้านะฮะวันนี้มาถ่ายให้เห็นก่อนใครแน่นอนใครชอบหาอยู่ สี่คูณสี่ ไว้ใช้งานตามไปดูต่อในคลิปเต็มได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจรถยนต์มือสองนะฮะวันนี้ใครที่รอคอยตัว สี่คูณสี่ อยู่นะ ไม่ควรพลาดคันนี้นะครับโฉมหน้าหล่อล็อกโคปี สองพันยี่สิบ นะคุณผู้ชมเป็นตัว E-Plus สี่คูณสี่ เกียร์ manual นะฮะสี่ประตูยกสูงนะฮะ Prerunner โอ้โหบอกได้เลยว่าหายากสุดแล้วบ้านเราเนี่ยแทบหาไม่เจอแล้วนะนะฮะสำหรับ สี่คูณสี่ ใครไวใครได้ผมบอกอย่างนี้ดีกว่านะครับรถสภาพแรกเข้านะครับยังไม่ได้สปาขัดสีให้นะฮะราคายังไม่มาด้วยนะแต่ผมคาดการณ์ว่าน่าจะ หกแสน ต้นๆนะนะฮะ หกแสน ต้นๆมีให้เห็นแน่นอนนะครับแล้วฟรีดาวน์ได้จัดยอดได้เต็มผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพัน หมื่นหนึ่งประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมไม่ต้องใช้เงินออกรถได้กระบะ สี่คูณสี่ ตัวลุยไปขับเดี๋ยวสภาพจะเป็นยังไงเนี่ยตามผมมาดูได้เลยนะครับคันนี้รถปี สองพันยี่สิบ นะคุณผู้ชมได้สีบรอนซ์เงินนะครับเดิมแท้จากโรงงานทะเบียน สี่หนึ่งสี่แปด กรุงเทพมหานครนะครับไฟหน้านะครับโปรเจคเตอร์เลน daytime running light มีไปให้แบบครบนะฮะไฟตัดหมอกมีให้นะฮะตัวนี้นะครับกระจังหน้านะฮะเดิมแท้เลยนะครับคุณผู้ชม สีนะครับดำเมทัลลิกแบบนี้นะฮะมาพร้อมโลโก้สีโครเมียมสวยๆนะนี่กันชงกันชนผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถสวยมากแล้วเลขไมล์เพียงแค่หนึ่งแสน หนึ่งแสน หนึ่งแสนเจ็ดพันโลประมาณนี้เลยนะครับหนึ่งแสนเจ็ดพันโลนะน้อยมากๆนะสำหรับรถปี ยี่สิบ นะคุณผู้ชมเป็นกระบะด้วยนะฮะไฟโปรเจคเตอร์เลนไม่ร้าวนะฮะไม่มีละอองละอองน้ำเข้าแน่นอนนะฮะไฟตัดหมอกคู่ล่างใช้งานได้ตามปกตินะฮะผิวพรรณสันเหลี่ยมนะครับตัวฝาโปร่งนะฮะเดิมๆนะฮะมีคราบสกปรกมาบ้างเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมขัดให้สปาเก็บงานให้อีกรอบนึงนะฮะก่อนปล่อยอยู่แล้วนะใครจัดได้จัดจองได้จองผมบอกเลยพลาดคันนี้รอยาว สี่คูณสี่ ไม่ได้หากันง่ายๆนะคุณผู้ชมนะครับรอยต่อตัวรถแนบสนิทชิดเชื้อกันแบบนี้ซุ้มล้อโป่งล้อคมๆนะฮะมาพร้อมกับแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบเจ็ด นิ้วยางขนาด สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับยางได้เป็น Bridgestone นะฮะ คันนี้ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะนะฮะดอกล่องยางเหลือหนาลึกใช้งานกันได้ยาวๆซุ้มล้อโป่งล้อคมๆนะฮะโช้คอัพนะครับเดิมแท้เลยคุณผู้ชมมาสีเดิมโรงงานอยู่ครบนะฮะผมมุดให้ดูเลยนะฮะปีกนกเดิมนะครับสิ่งสกปรกเนี่ยพี่ๆไม่ต้องไปรับชมนะครับผมให้ดูโครงสร้างตัวรถเอานะฟิล์มติดให้แล้วรอบคันนะครับกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้านะฮะได้สีโครเมียมสวยๆมือเปิดได้โครเมียมบันไดเหยียบข้างนะครับได้ดำด้านแบบนี้เลยสวยๆนะคุณผู้ชมโอ้โหสวยจัดนะคันนี้นะครับและให้ดูภายในอันนี้คือสภาพแรกเข้านะ สภาพแรกเข้านะพี่ๆนะนะฮะเดี๋ยวผมให้ให้ดูนะ นี่ภายในสีดำเลยนะครับผม นี่สวยๆนะฮะเบาะเป็นเบาะผ้านะฮะ เบาะผ้าสวยๆแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็น แผงประตูนะครับ วัสดุอย่างดีนะฮะ ที่วางแขนพักศอกบุผ้ามาสวยๆนะครับแน่นๆตึงๆนะฮะ โครงสร้างตัวรถดีมากๆนะครับรอยสปอตเม็ดอาร์คยางรองฝาประตูนะครับยางรองฝาอะไรต่างๆทุกอย่างคมสวยเดิมแท้เลยนะฮะแล้วคันนี้นะครับผมซอกน็อตเสา A นะฮะใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชม นะฮะแล้วก็ซอกน็อตเดิมนะครับไม่มีถอดไม่มีขันนะแผ่นสครับเพจตรงพื้นนะครับผมปั๊มโตโยต้ามาแบบนี้เดิมแท้แน่นอนนะครับ ตัวนะฮะน็อตเสา B นะครับ ไม่มีรอยขันรอยถอดนะคุณผู้ชม นะฮะ กรอนประตูอะไรต่างๆทุกอย่างสวยเดิมครบแท้นะฮะตัวนี้นะครับสปอตเม็ดอาร์ครางน้ำนะฮะพวกนี้อยู่ครบ นะคุณผู้ชมให้ดูหลักๆนะฮะดูโครงสร้างของตัวรถนะครับว่าตัวรถโครงสร้างเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ โครงสร้างต้องดีแบบนี้เลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับเล่มไม่ชำรุดสูญหายอันนี้คือบริษัททอโต้นะครับนำรถเข้ามามีถังดับเพลิงให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะฮะ ซ้ายขวานะครับสีเสมอกันหมดนะฮะแล้วดูดูตัวภายในนะฮะเบาะเป็นเบาะผ้าหมดนะครับผมเนี่ย ผิวผันสันเหลี่ยมสันเหลี่ยมตัวเบาะเนี่ยนะฮะเดิมแน่นอนมีที่วางแขนพักศอกนะครับผมวางแก้วได้วางของได้เบาะด้านหลังเนี่ยปรับพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะคุณผู้ชมนะฮะปรับพับขึ้นแขวนแบบนี้ก็ได้นะฮะแล้วก็จะมีเรื่องของคาร์ซีทไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆที่มีลูกเด็กเล็กแดงนะแล้วก็ขอแขวนเกลียวยึดรับน้ำหนักได้สูงสุดถึงสี่กิโลกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังนะครับ นี่ขอด้านบนนะครับแขวนเสื้อผงเสื้อผ้านะฮะแล้วก็ราวจงราวจับอยู่ครบเดิมแท้แน่นอนนะครับสปอตเมนอาร์คนะฮะพวกนี้กระดูกงูคมมากนะครับ รถไม่มีประวัติประวัติสวยแน่นอนคุณผู้ชมนะฮะใครสนใจนะฮะรีบติดต่อหาผมด่วนๆนะศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดนะครับผมเซลล์หนวดทอโต้ยินดีให้บริการนะครับเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆปียี่สิบด้วยคุณผู้ชมนะฮะ แคลรี่บอยเนี่ยผมถอดนะไม่ได้แถมไปให้จริงๆเขาติดมาเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนลงเล่มให้ด้วยนะครับเล่มจริงๆอ่ะมีแคลรี่บอยแต่ว่าคันนี้เดี๋ยวผมถอดเพราะว่าแคลรี่บอยสภาพไม่ได้แล้วนะฮะสภาพไม่ดีเลยนะครับเดี๋ยวผมถอดให้นะอ่ะมานะครับผมนี่ดูกันต่อนะฮะโครงสร้างตัวรถสวยมากคัดทรงคัสซีเดิมแท้แน่นอนมีสติ๊กเกอร์ สี่คูณสี่ diff lock นะนี่กันลื่นกันถลายมีหมดครบนะครับตัวนี้ไฟท้ายนะครับเป็นหลอดฮาโลเจนเดิมนะคุณผู้ชม นะฮะไม่แตกไม่ร้าวนะ แล้วก็มีกล้องบันทึกกล้องถอยครบนะฮะคันนี้มือเปิดได้สีโครเมียมนะครับไฟเดิมแท้สแตนเล่นะฮะ แล้วก็ ตัวนี้นะฮะ กันชนนะครับเป็นสีโครเมียมนะฮะบันไดเหยียบขึ้นได้สีดำด้านนะสวยๆตัว E พัดนะครับผมนี่มีกล้องถอยให้นะฮะด้านล่างนะครับคุณผู้ชมนะมียางอะไหล่ครบเลยเพลาเดิมแหนบเดิมท่อเดิมช่วงล่างเดิมหมดหมดนะครับผม ขับสี่นะฮะคันนี้ไม่มีสนิมแน่นอน พาชมแบบละเอียดทุกซอกทุกมุมนะคุณผู้ชมคันนี้สภาพแรกเข้าสวยมากๆนะฮะขนาดยังไม่ได้สปาขัดสีนะคุณผู้ชมดูนะฮะไฟไม่แตกไม่ร้าวไม่เหลืองนะ เนี่ยมันจะมีพวกนี้ผมเลยไม่อยากจะแถมให้นะ เพราะว่าสีมันลอกมันร่อนอะไรหมดแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมถอดให้แคลรี่บอยนะครับไม่ได้แถมไม่ให้นะ เดี๋ยวถอดให้นะฮะตัวนี้สวยมากนะคุณผู้ชมโครงสร้างโดยรวมเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ เก็บงานบางๆนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองอยู่แล้ว เก็บงานสีเก็บงานอะไรพวกนี้นะครับบางๆเลยนะฮะสปอตเมนอาร์คมสวยมากนะครับ เนี่ยโครงสร้างสวยโครงสร้างดีแน่นอนนะครับพี่ๆท่านไหนหาอยู่นะครับรีบติดต่อหาผมด่วนเลยนะฮะคันนี้มีคันเดียวแล้วถ้าพลาดคันนี้ไป ผมบอกได้เลยว่ารออีกยาวๆนะครับเพราะว่าสี่คูณสี่ที่มีเนี่ยนะฮะโอ้โหขายออกดีมากนะครับ รางน้ำสปอตเม็ดอาร์โครงสร้างสวยเดิมกริปนะครับตัวนี้นะฮะซอกนงซอกน็อตนะครับสภาพใหม่มากนะฮะ น็อตยึดเสาบีพี่ๆดูได้เลยนะไม่มีรอยถอดรอยขันนะ นะครับเอามาดูออปชันกันบ้างดีกว่าภายในได้อะไรบ้างนะฮะกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้านะฮะออโต้ฝั่งคนขับ central lock ล็อกกระจกล็อกกระจกมีให้ปรับพับกระจกหูช้างเป็นแบบจอยสติ๊กนะครับผมตัวนี้นะฮะเบาะผ้านะครับเดินด้ายสีขาว stitching สีขาวแบบนี้เลยเหมาะสำหรับเดินทางไกลนะครับลุยป่าฝ่าดงได้หมดเลยนั่งสบายนุ่มนิ่มแน่นอนนะครับ เบาะนะครับปรับพับ manual นะแล้วก็ตัวนี้นะฮะเปิดฝาโปรงฝาโปรงได้หมดนะฮะมีที่วางขวดน้ำไว้ให้นะครับตรงนี้นะ แล้วก็เปิดฝาน้ำมันได้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปในตัวรถนะคุณผู้ชม เอามานะฮะ กุญแจเป็นระบบไขเสียบนะคุณผู้ชมนี่ กุญแจจะมีสองดอกนะ แล้วก็คันนี้นะครับเป็นเกียร์ manual เหยียบคลัตช์นะครับแล้วกดแล้วสตาร์ทได้เลย นะครับนี่หน้าจอก็ติดแบบนี้เลย นะฮะ ตัวนี้นะครับเลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดพันโลคุณผู้ชมนะฮะไมล์น้อยมากๆนะ นะปัดเรือนไมล์นี่เป็นไง เดิมแท้และน้ำมันผมเติมไปให้เกือบเต็มถังนะคุณผู้ชมนี่นะ สวยแบบนี้นี่เข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบนะครับเข้ารอบต่อถัดไปเนี่ยนะฮะ เนี่ยเพิ่งเข้าศูนย์ไปเมื่อเดือนเมษาหกแปดเองนะครับผมนี่ เข้าศูนย์ตลอดนะครับนี่มีใบมีป้ายให้นะฮะแล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผมมีปรับเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงได้แอร์แบ็กมีให้สามใบคู่หน้านะครับจอ touch screen นะครับผมตัวนี้เชื่อมต่อ connect ได้กับระบบโทรศัพท์ ยู เอส บี นะครับผมบลูทูธนะฮะ เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมด นะฮะแอร์เป็นระบบระบบ manual นะฮะขออภัยลิ้นรัวหมดเลยนะฮะแอร์เป็นระบบ manual แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอน นี่แล้วมี outlet charge สองจุดนะครับ ยันล้อล็อกนะฮะแล้วก็จะมีปุ่มปรับสี่คูณสี่ ทางใกล้ทางชันทางสั้นได้หมดเลยนะครับตัวนี้ปรับได้หมดนะ เกียร์ manual หก speed นะครับผมมาพร้อมกับกล้องถอยนะฮะ นี่กล้องถอยเดิมแท้จากโรงงานเส้นบอกระยะชัดเจนครบแน่นอนนะคุณผู้ชม ใหม่มากนะ มี Eco Mode Power Mode ให้ด้วยนะครับผมนี่ที่วางแก้วมีให้ครบนะครับเบรกมือเป็นแบบ manual นะฮะที่วางแขนพักศอก คลุมผ้ามาอย่างดีนะครับตัวนี้ไฟบอกสถานะแอร์แบ็กติดครบนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ตัวแอร์นะครับมีให้นะกล่อง cool box นะครับเอกสารไม่ชำรุดนะครับสูญหายนะแล้วก็เล่มมีครบคู่มือการใช้งานอยู่ครบปกติสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของระบบห้องเครื่องนะคุณผู้ชมนะครับ นี่ขับทรงขับสี่ไฟเขาก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะฮะ แบบนี้นะฮะถ้าปรับปุ่มขับสี่นะ all wheel drive นะฮะได้หมดนะครับพร้อมลุยเลยใครสายลุยจัดได้จัดจองได้จองนะปียี่สิบด้วยนะครับเนี่ยพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยผู้ชมใหม่มากนะฮะไฟติดครบทุกดวงแน่นอนนะครับ เอกสารคู่มืออยู่ครบชัดเจนนะฮะใครสนใจรีบเลยติดต่อหาผมด่วนๆศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดหรือว่าจะ add ไลน์มาที่เบอร์นี้ก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันต่อนะครับสำหรับตัวห้องเครื่องนะ อ่ะมาดูกันต่อนะครับ เครื่องยนต์นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะฮะคันนี้ดีเซลนะเป็นตัว สี่คูณสี่ ฝาโครงฝาเครื่องไม่มีคราบหยดเยิ้มของของเหลวนะครับคราบน้ำมันไม่มีนะฮะน็อตเดิมเดี๋ยวทำความสะอาด ชุดห้องเครื่องให้นะครับคุณผู้ชม นะฮะเสียงเครื่องทำงานปกติเลยสายพงสายพานโซ่ทำงานปกตินะฮะแล้วก็พัดลมพัดลมนะฮะสวยๆแบบนี้นะฮะกระปุกเบรก เอ บี เอส เนียนๆนะครับผมกอกองอากาศอะไรต่างๆเดี๋ยวผมเช็คให้เปลี่ยนถ่ายให้นะฮะของหลงของเหลวครับถ่ายให้รอบคัน นะฮะคานสวยๆของเหลวถ่ายให้หมดน้ำยาคูลแลนต์ใหม่ๆนะคุณผู้ชมนะครับพัดลมทำงานปกติเลยนะฮะนี่ คานด้านหน้านะคานหม้อน้ำเราควรดูให้ละเอียดนะ แบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผมชาร์จไฟเช็คให้นะกล่องฟิวรีเลย์นะครับแผ่นเพจนะครับต้องตรงกันกันกับในสำเนาเล่มเท่านั้นนะครับติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะฮะดูให้ละเอียดนะฮะเหมือนพี่ๆนะครับมารับชมตัวรถเองที่บริษัททอโต้เลยนะครับใครสนใจอยากจะเดินทางมาลอง test drive นะครับติดต่อหาผมด่วน ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด เลยนะครับฝาโปร่งแท้เดิมนี่แผ่นกันความร้อนยังแน่นๆตึงๆอยู่เลยคุณผู้ชมนะครับรางน้ำเม็ดสปอตพวกนี้ชัดเจนนะฮะยางรองฝาโปร่งทุกอย่างต่างๆสวยหมดนะครับติ๊กเกอร์ข้อควรระวังนะฮะมีครบให้เห็นนะฮะ นี่ฝาเดิมครบแท้ปั๊มโตโยต้ามาแบบนี้นะคุณผู้ชมนะน็อตไม่มีขันไม่มีอ้านะครับ ห้องเครื่องเดิมๆแบบนี้นะรีบเลยติดต่อหาผมด่วน ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด เบอร์นี้ใช้ add ไลน์ได้ add มาได้เลยนะครับวันนี้นะฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับนะครับ